มัดรวมแคลเซียมวิตามินดียี่ห้อไหนดีที่สุด จะมียี่ห้อไหนบ้าง ตามไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง แคลเซียม พลัส วิตามินดี โอเนทิเรล ใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ด ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม และยังมีวิตามิน ดี สาม หนึ่งร้อย ไอ ยู ค่ะ อันดับที่สอง แคลเซียม พลัส คอลลาเจนไตรเปปไทด์ นิวเดย์ ใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ใน หนึ่ง แคปซูลของเขาจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต สองร้อยจุดสี่ศูนย์ มิลลิกรัม พร้อมกับคอลลาเจนไตรเปปไทด์ สามสิบ มิลลิกรัม และยังให้ soy protein สามสิบ มิลลิกรัม ยังมีแมกนีเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม และยังให้วิตามิน ดี สาม อีก หกสิบ ไอ ยู ด้วยค่ะ อันดับที่สาม แคลเซียม ฟาร์มาเทค ใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ด ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดของเขาจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต หกร้อยสิบแปดจุดสอง มิลลิกรัม พร้อมกับแมกนีเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม และให้วิตามิน ดี สาม อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ ยู ค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่สี่ แคลเซียม พลัส ฟาร์มาตอน ใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ด ใน หนึ่ง เม็ดจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัม พร้อมกับวิตามิน ดี สาม อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ ยู ค่ะ และอันดับสุดท้าย อันดับที่ห้า แคลเซียม เดอะเซน ใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ใน หนึ่ง แคปซูลของเขาจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตถึง สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า มิลลิกรัม พร้อมกับวิตามิน ดี สาม อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ ยู ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับแคลเซียมวิตามินดีทั้ง ห้า อันดับที่โอกาสได้รวบรวมมารีวิวให้ทุกคนในวันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาแคลเซียมวิตามินดียี่ห้อไหนตัวไหนอยู่แล้วก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอรีวิวอาหารเสริมดีๆ ที่ยูกาจะมารีวิวให้ทุกคนในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ยูกาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ